สวัสดีครับ ผมเบียร์ Max Level Garage นะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้า Civic ES นะครับ Dimension โฉมปี 2002 นะครับ เป็นตัวตาหวานนะครับ ก็มากับสีกระทางอู่นะครับ เป็นสีเทา Lamborghini นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เช่นเคยครับ ก็งานก็ออกมาดีตามทุกๆคันนะครับ ก็มีมาตรฐานของทางอู่นะครับ ก็รถทุกคันก็จะออกมาปิ๊งใสเนียนทุกคันแหละครับ อันนี้พ่นเสร็จได้สักพักหนึ่งเพิ่งจะปิดตู้อบไปตะกี้นี่ครับ ก็เลยเข้ามารีวิวเลย ก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในผลงานของอู่ Max Level Garage นะครับ ติดตามชมได้ในช่องทางเพจMax Level Garage หรือ Facebook ผมนะครับ เบียร์เจริญยิ่งก็ได้นะครับ หรือเก่งเอกบุตรนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้ หรือสนใจที่จะเข้ามาทำก็สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางเพจได้นะครับ มีเบอร์อยู่ในนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ